นักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับ
เลยอ่ะ
ฮะฮะ
โหอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ย
เป็น
เออ
โหวุ่นวายเลยอ่ะ
ฟ้าผ่าลงมาฮะ
ผมนึกว่ากดจุดไว้
ดี detail เยอะมากเลยอ่ะ
คุณรู้กดจุดป่ะ
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณ
เออ
พี่อะไรครับ
ภาคกุ้ง
อ่า
ดูตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้จะชัดเจนมากกว่า
ไหนครับ อ๋อนี่นะครับผม
ก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอล
สัญญาณดิจิตอล
หนึ่งเอ่อศูนย์กับหนึ่ง
เอาหมดทุกอย่างจริง
ด้านด้านนอกจะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดกับ
แม่เหล็กครับ
นี่มาดูด้านหลังนะเนี่ย
ครับแล้วก็
ดูกับโซ่
ดูดกับโซ่
ที่มีเฟืองนะฮะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบ่งบอกถึงความรักที่มีในอุปกรณ์ของเขา
ที่มีเฟือง ครับ
นี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสรรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้สองทุ่มที่ Workpoint ที วี เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะฮะถ้าเป็น พี เอส ไอ ก็ช่องหมายเลขเจ็ดจานอื่นๆก็ต้องจูนลองดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานำเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับ คุณภาคกุ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนจะมาทำรายการนี้ผมเนี่ยเดินทางไปทั่วสาธิตครับพี่ตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาเรียกได้ว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ยนี่มันเพชรในตมชัดๆ
ถูกต้องแล้วภาคกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเค
อันนี้ภูมิใจนำเหนอเลยเพราะว่าชิ้นแรกนี่ต้องแบบต้องโดนจริงๆ
อ้าว อ้าวมาเขาเป็นใคร
เขาคนนี้ครับ
ครับ
จบมาจากวิศวะเครื่องกล
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้ว
เดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ระวังเครื่องตื่นเครื่องกรนอยู่
แม่
นะครับผม
นอกจากจะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยบอกให้ดูบอกให้ดูทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์
เขาคนนี้ครับ เขาชอบเรื่องประดิษฐ์มาก
อ่ามาดูเลยดูเลย
แต่ไม่ธรรมดาคือเขาจะใส่หน้ากากนะครับพี่พี่ตาครับ
ทำไมทำไม นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
เขาใส่หน้ากากมา
รายการเราของจริงนะรายการของจริงนะไม่
ผมถามเขาแล้วว่าทำไมไม่ถอดใส่จะใส่ทำไมเขาบอกว่า ผมต้องใส่ งงใช่ไหมครับ
งงมาก
ผมก็งงถ้างั้นไปพบกับเขากันเล
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ย ยิ่งใหญ่อลังการครับโอ้โห เปิดตัว อลังการงานสร้าง โอ้โห
มาแล้วครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านนะครับเนี่ย
โอ้โห
แค่เปิดประเดิมเริ่มต้นก็มันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม นักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับ โอ้โห แล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับ ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างจากที่เราเคยเห็นแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation Man คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่
เดี๋ยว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  มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้ คุณอุ้ยสถานการณ์จริงด้วย
ผมเป็น Innovation Man ก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ที่ชอบ Innovation
นี่ไง
ถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องอย่างนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อน
ครับ โอ้โห
แล้วปล่อยไม่ได้จริงเหรอ
เมื่อกี้ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนี่ย
ยังยังยังต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วย
ครับ
อย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องมาสาธิตมานำเสนอในรายการของเราผ่านกรรมการของผมสองท่าน
มีกรรมการ
มีกรรมการไม่ใช่คุยกันเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการสองท่านมีดีกรีในการที่จะตรวจสอบมีคุณภาพถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่
เอา ครับ
คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้
อือหือ
เอาละครับกรรมการสองท่านของผมครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับแนะนำเลยนะฮะท่านแรกที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจำของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ตีแตกอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย อีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย
โอ้
ถือว่ามีประสบการณ์โดยตรง เห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสิ่งประดิษฐ์มาทั่วทั้งโลกเลยนะครับ
ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดนะครับคุณทรงพลนะครับชันมาศกิจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหผมรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่อีกหนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตา
อ่า มันมีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะ
เหมือนมีอดีตกันมาก่อนอ่ะ
กรรมการสองท่าน
รักคู่แค้น
จะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นอ้าวขายของกันเลยดีกว่า
อ๋อต้องซื้อ
อ้าว
Innovation Man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับพี่ติงบัณฑิตนะครับผม
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับ
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณภาคกุ้งสเก็ตบอร์ดปกติเนี่ย มันต้องมีเหงื่อออกนะ แล้วก็นี่เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นคือสมัยก่อนครับ
มันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อน
นั่นคือสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเก็ตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พานพุทธนะครับผม
ครับ
พกสเก็ตมาปุ๊บวางปุ๊บเหยียบเหยียบปุ๊บไถปืดปืดปืดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผม
เกิดอะไรขึ้น
ฮิปฮอปหอบเลยครับผมเหนื่อย
ไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับ
ฮะ
สองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหน เราทำได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปู เวลาเราตกเนี่ย
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
เหมือนปูฮะ
เหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินนะครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้ฮะ
ก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือ ยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนามันเขาจะทรงตัวดีกว่าครับ
แล้วมันดีหรือไม่ดี
แหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชม ดูครับ นี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกัน ก็จะไถไปเรื่อยๆ ให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วก็ มันจะสบายกว่า เท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าบังคับก็ง่าย แถมคุณจะไม่ต้องเสียเหงื่ออีกต่อไป โอ้โห เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ สุดยอด
การใช้งานของเขามันคือยังไงเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ไฟอะไรที่ไหนยังไง
เป็นไฟแบตเตอรี่สิบสองโวลต์สองลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ครับไปชาร์จอีกทีหนึ่งชาร์จก็มีตัวเสียบแจ็คชาร์จ
ติดเปิด
ไหนฮะ
เป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดก่อน
อ๋อเสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ๋อนี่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 
เป็นแบบแจ็คแบบ
แบบแจ็คเหมือนในรถจักรยานไฟฟ้า
นี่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  อ๋อนี่เปิดปิด
ครับอันนี้เปิดปิด
อ๋อ
แล้วก็มีระบบ
ฮะ
แบ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับฟรี differential gear
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตลับฟรีสองล้อหลังให้ตัว
ไม่สับสับภาษาอังกฤษมาเยอะ
differential gear
differential gear
แปลว่าอะไรครับ
ครับ
อัตราทดของการจักรกลการหมุนครับของมอเตอร์
ครับ ครับ
พี่ทรงพลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปนะครับผม
แล้วแล้วเวลาเขาเขา
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้จบเครื่องกลนี่
เวลาเขาอ่าทำงานพร้อมกันทั้งสอง
อ่า อ๋อนี่นี่นี่ทำงาน
แล้วก็เบรก เบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง
อืม อ่าเดี๋ยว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 เอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกไหนการทำงานเนี่ยฮะเราจะเริ่มเริ่มทำงานกด
ครับ ตัวนี้คือเร่ง ตัวนี้คือเบรก
อ๋อนี่ อืม
มัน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 มีลักษณะเหมือน acting ไปในตัวก็คือเบรก
อ๋อ
คือถ้าไม่เบรกท่านี้มันจะไม่เบรกจริง มันต้อง พูดซื้อไปใหม่ๆคือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้
ครับ
ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผม
ครับ
ขายขายให้เต็มที่นะกรรมการ
นะฮะ
ครับผม
ต้องซื้อคุณทั้งสอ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 งท่านนะบอกให้เต็มที่
ครับระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์ฮะเป็นมุม
อ่ะ
camber มี toe in toe out
ระบบเลี้ยวคือใช้เทน้ำหนักใช่ไหมครับเทน้ำหนักนี้ครับ
ที่บ้านบอกด้วย
ใช่ครับเทน้ำหนักเอียงทั้งแผ่นแล้วก็
นี่เทอย่างนี้มาเลี้ยวซ้ายเทนี่เลี้ยวขวา
เรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับแต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายดายครับ และสุดท้ายระบบเบรกก็เจ๋งจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ
อันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆนะมีผู้ซื้อก็ไปแล้วนะต่างชาติก็ซื้อกันแล้วนะ
ครับผม ครับ
เอายังไงลองสาธิตกันดูไหม
ก็ ครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามท่ามีท่ายืนในในในลักษณะการยืน
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาอาจารย์
ครับผมครับ
อะไรครับ
เอาเลยนะ
เชิญเลยครับ
อะไรครับอะไรครับ
เอามามาเอาเอามามามา
ครับ
อย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ย
อืมอ่าเอา
แล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ได้
เห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาครับพกติดตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเคลื่อนตัวง่ายมาก
แล้วท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืน
นี่ท่าหนึ่งนี่
ต้องออกออกออก
มือไม่กลางได้ไหม
ยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้
ออกท่าทางนิดหน่อย
นี่ท่าหนึ่ง
แล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้า
นี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่เอาลงอะ
ไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องไถครับเห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์เหลือเกินอ่ะ
โอ้โห
เบรกเบรกเบรกปึ๊บ
อ้าวเบรกได้ด้วย ไม่มีเอาขาลงเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องไถเถยถีบถีบไม่ต้องเลยเหรอ
ครับไม่มี
บอกแล้วพี่ตาไม่มีเหงื่อ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ออกไม่มีเหงื่อออก
เฮ้ยใช้ได้นี่
โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ
อ่าต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งใช่ไหมนั่ง
ท่าสองเลยคุณ Innovation Man ท่าอะไรครับ
อันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่านั่ง
ท่าเด็กๆปั๊บ
ท่านั่ง
ปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณ
แบบนี้ครับ
ดูสิครับอาจารย์
ยังเล่นได้อีก
อาจารย์ดูครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ดูครับ
อ่า
ก็ยังเล่นได้
โอ้โห
เพลิดเพลินเหลือเกิน
ท่านี้ไม่เท่เลยอ่ะ
อ้าวเบรกได้อีก
อืม
อ่ะสองละสองละอ่ะ
ท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะท่านอน
ท่าวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น
นอนเล่นครับ
โอ้โหแพลงแพลงกิ้ง
ดูครับท่า planking ไปแล้วครับเรียบร้อย
โอ้โห
Innovation Man
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริงๆ
ครับผมนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรก
แล้วจะเป็น
โอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมมาเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคน planking เล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะ
ถอยหลังยังไงครับ
ถอยหลังไม่มีมีมีตวัดกลับฮะ
ฮะ
มีมีถอยหลังมี
หรือถ้าไปตวัดกลับฮะยังไงยังไงตวัดกลับ
flip เหรอ flip เหรอนี
โอ้โหถามจริง
่ โอ้โหเป็นไงเรา สุดยอด ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไรคุณ Innovation Man ก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจไปครับพี่เขากำลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาด
แล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับ แถมสติ๊กเกอร์ Innovation Man เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผม
พูดพูดเกรงใจเจ้าของหน่อย
ยังไม่เฟี้ยวเลย
การเล่นเนี่ยง่ายหรือยากอย่างอย่างคนมือใหม่เงี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหม
ได้ฮะได้
ง่ายเลยป่ะ
ง่ายครับ
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่า
นี่นี่ชิ้น
วัยรุ่นขนาดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ชิ้นแรกของรายการนะต้องรักษาชีพไว้ให้ดีนะ
คุณเอาลงไปตั้งเลยปะ
ครับผม
โอ้โหน้ำหนักเบามากครับ
โอ้โห
เบาจนไม่อยากยกต่อเลยอะ
อ่ะสอนที่สอนที่สอนนี่ก็จะสาธิตแล้วนี่ลูกค้าลูกค้า
ครับเท้าขวาขึ้นครับ เท้าซ้าย
เอาซ้าย
อ่าเร่งหมุนหมุน
เฮ้ยไปจริงเนี่ย
หมุน
เฮ้ยได้จริงรอดรอดกลับไว้ได้กลับไว้ได้
เอ้ย
อย่าไปจนไฟผมนะเนี่ยไอ้ได้จริงอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
รอดได้จริงด้วย
เอ้ย
อ่าหมุน
มา
อย่าเร็วอย่าเร็ว
เฮ้ยเบรกเบรกอยู่ไหนเบรกเบรก
เบรกหมุนกลับเข็มเข็ม
เบรกอยู่ไหนคนเข็มมาคนเข็ม
อ้าวท่าดีท่าดี
ผมรู้แล้วครับพี่ตา
ว่า
ว่าทำไมท่าเบรกต้องเป็นท่านี้
ทำไม
โอ้ยถ้าไม่กลางมือล้มแต่โค้งที่แล้วแล้วครับผมถ้ายืนอย่างเงี้ยไปแล้ว
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะครับพี่ผ้ากุ้งพี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเอง
ยากอ่ะ
ง่าย
อาจารย์ว่ายากเหรอครับ
ยาก
อาจารย์ลองเล่นดูครับอาจารย์
ผมว่ายากอ่ะ
ไม่ยากอาจารย์สบาย
อ่าแล้วเอาละเอาละ
เอาแน่เอาแน่
เดี๋ยวหยุดยังไงอ่ะ
ไอ้คุณต้องรักษา
ตัวนี้คือ
ชีวิตอาจารย์ผมดีๆนะ
ผมหล่น
เบรกหมุนกลับฮะ
เบรกเข้าตัว
ครับ
เร่งไปข้างหน้า
เร่งไปข้างหน้า
ส่วนท่าไม่ต้องสอนครับเดี๋ยวมาเองอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวท่ามาเอง
เอาละเอาละเอาบอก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 
เบรกเร่งไปข้างหน้า
ก็หมุนค่อยๆเร่ง
ข้างหน้า
มาแล้วท่ามาแล้วท่ามาแล้วอาจารย์
เฮ้ยไปไหน
อาจารย์เบรกอาจารย์อาจารย์ระวังไฟอาจารย์ไฟไฟ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ ใจหาย
ไม่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย คุณสมบูรณ์ต่อ
มาไหนลองหน่อย
เอาคุณต้องพ้นด้วยเหรอ เอาเอาเอา
ตัวตัวเลี้ยวต่างหากฮะ ตัวเร่งต่างหาก
โอ้ ปรับได้แล้วปรับได้แล้ว
เบียร์มาครับเหยียบส้นเท้าครับเหยียบส้นเท้าครับอ่าเหยียบส้นเท้าครับส้นเท้าครับอ่า
เออเออเออเอ อใช้ได้ด้วยเบรกยังไงเบรกยังไงเบรกยังไง
ทวนแขนทวนแขนทวนแขนไป
อ้า เอ๊ะ เออ
ใบหน้าของกรรมการเมื่อกี้เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาครับ ความชื่นชอบความชื่นชมครับ
กลัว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 มันไม่หยุด
โอ้โห ไม่ว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับ ผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่ Innovation Man นี่มีลุ้นจะเป็นนักประดิษฐ์พันล้านแล้วล่ะครับ
เบรกยังไงเบรกยังไงเบรกยังไง
ทวนแขนทวนแขนทวนแขนไป
เอ๊ะ เออ
ใบหน้าของกรรมการเมื่อกี้เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาครับ ความชื่นชอบความชื่นชมครับ
กลัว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 มันไม่หยุด
กรรมการแยกเขี้ยวอยู่
ไม่กลัวกลัวหล่นกลัวหล่น
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อ่าตัวนี้ขาย
เดี๋ยวตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหม
ขายในไทยอยู่ประมาณหมื่นเก้าขายไปร้อยกว่าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมีขายสองที่เหรอ
คุณเกือบเข้า มอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ย
ขายใน eBay ด้วยฮะเว็บไซต์ eBay
อืม
กับเว็บไซต์ Alibaba
อืม
ครับ
ขายดีไหม
มันของ
เดือนละสองคัน
โอ
นี่ไง
โอ้ย
้
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขายไปกี่คันแล้ว
ร้อยกว่าคัน
โอ้โห
โอ้โหแม่เจ้า พี่เขาขายไปได้ร้อยกว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ผลิตมากี่ปีแล้ว
ร้อยกว่าคันครับอาจารย์ครับ
ขายมาตั้งแต่ ตอนอายุยี่สิบห้าฮะยี่สิบห้า
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
โอ้เก้าสิบกว่าปีแล้วนี่
ตอนนี้สามสิบสาม
สามสิบสามแปดแปดปีขายไปเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าคัน
ร้อยกว่าคันเอง
ครับ
อาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า ที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นจากกรุงเทพไปเลยนะครับผม
ในการในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย
นะครับผม
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟให้เต็มครับ
อ่าตัวนี้ชาร์จประมาณสองชั่วโมงฮะเพราะว่าเป็นแบตนิกเกิลไอออน
นี
และ
่
ใช้ได้อีกกี่นาที
อ่าเล่น อ่าถึงจะหมด
ใช้ได้หนึ่งชั่วโมงฮะ
สองชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับ
ครับ ครับก็ประมาณอ่าเจ็ดถึงสิบกิโล
เจ็ดสิบกิโลอ
เจ็ดถึงสิบกิโล
๋อเจ็ดสิบกิโล
เจ็ดถึงสิบอ๋อสูงสุดสิบ
เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นแบตอ่านิกเกิล
และที่เหลือก็แบกกลับมาแล้วไงฮะ
ที่เหลือก็ต้อง
จ้างมอเตอร์ไซค์มาแล้วขึ้น
อาจารย์ก็
ต้อง
มอเตอร์ไซค์
ไปชาร์จไฟบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นน่ะอาจารย์ก็ไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อย
ไถฮะ
โอ้ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึงสิบกิโลแล้วมันมันไฟ
เออ
ครับ
มันหมดอะทำไงอะ
ก็ก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งที่เขาอยู่ระยะใกล้
อ๋อ
มีทางแก้ครับอาจารย์
อ๋อมี มีความรักต่อกัน
ฮะ
แล้วไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่มีอะไร
เอ่อลวดลายอยู่ที่ผม handmade ทั้งหมดใช้มือทำ
เลยฮะ
อ๋อ handmade หมดเลย
ตัวนี้ใช้อ่าตะไบแทงเลื่อยฉลุไม่ใช้ซี
สุดยอด
เอ็น ซี
เลยฮะ
รับน้ำหนักได้สองร้อยห้าสิบกิโล ไอ้การตัวใหญ่ๆใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็
อืม
อ๋อบอกสเปคมา
ตัวนี้คลานคลายน็อตออกแล้วขยับออก
อ๋อคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้อ่านี่นี่มีร่องให้ปรับนะเนี่ย
เข้ากับเท้า
ครับ
มีร่องให้ปรับอ่าปรับ
พอดีนะฮะ
ครับครับถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา
ได้ตามตามลักษณะเฉพาะ อืม
ผมว่าระบบระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับ
อะไรครับ
ครับ
แต่ว่างี้ถ้าคุณใช้ล้อ
เอาอย่าครับสิคุณง่ายเปล่า
ใช่ไหมฮะง่ายไหมฮะ
คุณ
ดูแลรักษาง่ายไหม
ตัวตรงนี้มัน
คุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ย
เออ
อ่าฮะ
ฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยและการเติมลมอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เอาล้อมีลมด้วยเหรอมีมีโดน
คือด้วยจุกแบบนี้ ถูกไหมครับ
ครับได้ตุกลักษณะด้านข้าง
ตะปูยางแตกได้เหรอ
อ่า
ก็คือกดลมเข้าไปด้านข้าง
ครับ
ครับแล้วก็ใช้สูบสูบ
อ๋อต้องสูบลมด้วยเหรอเนี่ยทำไมต้องใช้ล้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะ
ก็คือพื้นผิววัสดุที่ขรุขระหรือว่าเนินเนินที่ต่างระดับเขาก็จะสามารถไปได้
ฮะ ก็จะไปได้ โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ครับ
คิดเพื่อผู้บริโภคเลยครับ
รอบคอบมาก ราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หมื่นเก้าครับหนึ่งหมื่น
หมื่นเก้า
ราคาของต่างชาติ
อ่าสี่หมื่นห้าค่าขนส่งด้วย
ค่าคนละราคานะฮะ
นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับ
จดสิทธิบัตรมา
จดสิทธิบัตรมา
อ๋อ
ครับ
อาจารย์ครับดูโลโก้สิครับ
คุณ ทำไมคุณมีปัญหาอะไรกับไอ้นี่เหลือเกิน
โอ้โหใครใครจะก๊อปโลโก้นี่ยากเลยอ่ะโหอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ย
ฮะฮะ
เป็น
เออ
โอ้โหวุ่นวายเลยอ่ะ
ฟ้าผ่าลงมาฮะ
ผมนึกว่ากดจุดไว้
ดี detail เยอะมากเลยอ่ะ
คุณรู้กดจุดป่ะ
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณ
เออ
เนี่ยครับ
ภาคกุ้ง
อ่า
ดูตรงนี้ง่ายกว่า
อ่
ไหนครับ
ตรงนี้จะชัดเจน
า
อ๋อนี่นะครับผม
มากกว่า
ก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอล
ครับ
สัญญาณดิจิตอล
หนึ่งเอ่อศูนย์กับหนึ่ง
เอาหมดทุกอย่างจริง
ฮะ
ด้านด้านนอกจะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดกับ
แม่เหล็กครับ
ฮะ
นี่มาดูด้านหลังนะเนี่ย
ครับแล้วก็
ดูกับโซ่
ดูดกับโซ่
ที่มีเฟืองนะฮะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบ่งบอกถึงความรักที่มีในอุปกรณ์ของเขา
ที่มีเฟือง ครับ
โอ้โห
สุดยอดไหมครับอาจารย์
คือคืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้อะถ้าเราขับจริงๆเราก็ต้องแบบเกียร์ธรรมดา
ครับ
อาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ถ่องแท้ครับอาจารย์ถึงพูดแบบนี้
ครับ แล้วคุณเข้าใจเลยครับคุณเป็นเจ้าของนะครับ
นี่ถ้าหัดเล่นแบบโปรโปรนี่ท่านี่เยอะ
ผมเบรกเขาไม่ทัน
ฮะ
มากเลยนะฮะท่านี่เยอะมากเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่งถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบ
คือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลา
ใช่ฮะแล้วก็พอเจอรถพ่วงเรื่องต่างๆก็
ก็จะเปลี่ยนท่าได้เรื่อยๆ
กระโดดนอนลงแล้วก็ลอดไปเลย
เจอรถพ่วงนะฮะ
เจอรถพ่วงครับแล้วก็นอนท่า
รถรถพ่วง
นี่
สาม
จอดจอดติดไฟแดงอยู่ฮะ
มามา เมื่อกี้นี้ผมจะเบรกถ้าไม่ได้เจอรถพ่วงเลยครับผม
เจอรถพ่วงก็นอนลอดไปเลยครับ
ฮะฮะ
สเก็ตบอร์ดของจริงจะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหมครับถ้าผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดสักอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่องยนต์
อ่า ครับ
อ้าวคุณทรงพลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่า
ก็ตรงนี้มันก็จะเท่อีกลักษณะหนึ่งซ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 ึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาวพอเจอด่านกั้นวันนั้นไป
เท่ยังไงวะ มันเนี่ย ผมว่าผมว่ามันเหมือนกับ
โอ้อาจารย์อาจารย์ไม่เข้าใจเหรอครับ
ให้ให้กำลังใจขอกำลังใจขอกำลังใจไว้
อาจารย์ไม่เข้าใจเหรอครับ
ไม่ผมผมคิดว่าแบบถ้าสเก็ตถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอะ
เช้าเช้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์น่ะ
ฮะ
แล้วอาจารย์ไปซื้อน้ำเต้าหู้ปากซอยอ่ะ
ฮะ
ครับ
ปั่นจักรยานไปก็ดูแบบธรรมดาไงอาจารย์ไปอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
อ้าว เราคิดที่พัก
กลับมากลับมาเปี้ยงรถชน
หล่ออาจารย์หล่อ
ถ้าคิดมุม
ฮะ
ต้องคิดมุมภาคกุ้งเนี่ยอย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะ
หญิงนี่กิน
ครับ
มันต้อง
วิอาจารย์อนุวัฒน์
อ่าถูกต้องถูกต้องอ่า
เปี้ยงเปี้ยง
โอ้โหอาจารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับ
มาแบ่งข้างกลับเข้าที่
อ่ะ
คุณภาคกุ้งแยกมาทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูด
ครับผม ครับ
ที่จะเอาใจกรรมการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลย
แล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทำก็คือสเก็ตบอร์ดบินได้
สเก็ตบอร์ดบินได้
ต้องแต่
เพื่อเพื่อ
เพื่อแสดงหนังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทำได้
ตัวตนของใคร
Innovation Man
ตัวตนของคุณคืออะไร
Innovation Man ก็คือทำสิ่งที่เหมือนในหนัง Back to the Future เนี่ยเขา
ฮะ
เขาทำเครื่องสเก็ตบอร์ดบินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องจริง
ฮะ
แต่ผมจะทำให้เป็นเรื่องจริง
เพื่อ
เพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลก
แสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรม
ครับ ก็มีในเชิงพาณิชย์ด้วยครับ เฉพาะคนที่ชอบแนวของเรา ในในในสิ่งที่เขา
ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้น
อื้อหือคำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับ
โอ้โหนี่นี่นี่มันเลยเพราะอะไร
ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพราะว่าอ่า
เออทำไมไม่เป็นรูปพัดลมแล้วก็เป็นเรือดำน้ำ
มันมีอะไรฝังใจมันมีอะไรที่เป็นแรง
เออ
มันมันยืนลักษณะที่มันเท่
บันดาลใจ
มีไลฟ์สไตล์แบบ ดูแล้วมันสง่า
ใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณ
พวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่น เล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ด แล้วเวลาฮอตกเขาก็ไปวิ่งสเก็ตบอร์ดไปเก็บฮอ
อ๋อไม่ต้องเหนื่อยไปเก็บฮอไง
ครับ
พวกเล่นแบบฮอบังคับวิทยุไงครับจ่าเวลาไกลๆลมพัดเงี้ยต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งจบเลย
อาร์ ซีอาร์ ซี
มาเหนื่อยกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ยังนะ
จริงๆในท่าเบรกเนี่ยนะครับ การที่คุณการที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ย
ครับ
ผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
accelerate มันจะทำให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้า
ครับ
จริงๆควรจะทำกลับกันนะครับเวลาเร่งอ่ะดึงเข้าตัว นะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขาคุณจะมี shift วัดได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มัน มันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับ คุณทรงพลแกทักมาว่าทำไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเบรก โดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้า เพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจ อือหือ ผมว่าเป็นประเด็นที่คุณ Innovation น่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ
ขอบคุณครับ
มีข้อโต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทำกลับแบบนั้นครับ
เออ
<laughs> ข้อโต้เถียงก็คือตัวของของผมเนี่ยลักษณะการเบรกก็คือตกใจมันจะทำให้เราหมุนข้อเท้า
อ๋อเอาส้นเท้า
ข้อเท้าที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอพอพอขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได้ได้ได้เต็มแรงกว่าครับ
ถามคุณก่อนว่า วันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหม ตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ย
โดยส่วนใหญ่ในในประเทศไทยจะไม่ค่อยมี
ครับเพราะฉะนั้นนะกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณทำสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่ง
ครับ ครับ
แคบลงไปอีก
ครับ
สมมุติว่าคนเล่นสเก็ตบอร์ดเล็กอยู่แล้ว
ครับ
นะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไป
ครับ
เป็นไปได้ไหม
จนกระทั่ง
แล้วโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วย
ว่าถ้าเกิดว่าสเก็ตบอร์ด
นี่ไง
ตามชายหาด
ปล่อยเช่าไงครับอาจารย์
ออกมาหมายถึงว่าหาดทรายนี่คุณเอาสเก็ตบอร์ดเล่นในหาดทรายเหรอฮะแล้วมันจะไปเหรอครับ
ใช่ครับ มีตัวมีรุ่นออฟโรดฮะ
ออฟโรดอาจารย์ล้อแบบเป็นแบบเป็นดอกเลยอะ
เรื่อง ไม่ไม่ ริมหาดมันมีถนนริมหาดมันจะมีถนนมันมันมันจะจังหวะให้เดิน
อ่าวิ่งวิ่งในทรายได้ฮะ
เอาวิ่งวิ่งทรายเลยเหรอ
เล่นออฟโรด
ถ้าคุณใช้
ครับ
ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ด แต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่จะผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบก
นี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ย
ใช่
ครับ
เออ
จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทำไมคุณคิดว่าจะขายดี
เพราะว่าน้ำท่วมบ่อยแล้วก็
ถ้าน้ำท่วมบ่อยแปลว่าปีนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ก็เข็นน้ำได้เข็นน้ำถังถังละสิบบาทได้ใช่
ให้โอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจำกัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทำอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ย
มียานสะเทินน้ำเทินบกเป็นยานเอกวาน
โอ้โห มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย ยานเอกวาน
คืออะไร
ก็คือมีเป็นยานพาหนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้
หมายถึงว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อรถบรรทุก
ได้ทุกสารทิศ เหมือนเหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคปในการทรงตัว
แล้วแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละ
อ่าเราก็มีไจโรสโคปเลี้ยงกลับ
แปลว่าคนข้างนอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต
แล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำคือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจะใส
ถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
สำเร็จแล้วก็คือ เราก็สามารถไปตรงที่มันไม่ คืออาจไม่ไม่อาจน้ำท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ำท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะ ไปตรงนั้นได้
ไปได้ทุกที่มีน้ำก็ไปได้มีบกก็ไปได้
ครับ